เอาละครับพี่น้องครับ บั้งไฟล้านครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
เบิ่งด้านขวาของเสาออกมาเบิ่งตีนดอนนะครับ มันลงทางตีนดอนนะครับ กำลังได้ 270 นะครับ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ
เบิ่งเลข 300 นะครับ เบิ่งเลข 300
ของใหญ่ครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดาครับ บั้งไฟล้านครับ
ได้สองร้อย เวลานะครับ ต่ำลงมา ปึ้ง 290
ครับ เคลื่อนขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แอ๊ดเทวดาครับ บั้งไฟล้านขนาดท่อ 8 นะครับ ครับพี่น้องครับ เบื้องหลังครับ ตัวสิเบื้องนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบื้องครับนี่ คันบ่มีทีมงานมาดึงก็บ่ได้เบิ่งครับ บั้งไฟล้านพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ ครับ นี่ครับ เบิ่ง FC ครับ เยอะแยะมากมายครับ โอ้ หลายครับ คนหลาย คนหลายครับ บั้งไฟล้านมื้อนี้ครับ เยอะมาก เยอะมากครับพี่น้อง ใช้เวลาในการ
อุ้ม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 นะครับ สิกล่าวปิดงานตอนบั้งไฟล้านจุดแล้วหรือก่อนจุด ปิดก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญกองอำนวยการครับ ครับ เชิญครับ
นะครับพี่น้องครับพี่เลี้ยง กำลังสิลงจากฐานแล้วนะครับ บริกรรมคาถาเลยนะครับไฟล้านนะครับแอ๊ดเทวดาครับ
บั้งไฟพี่น้องเหลืออยู่ 4-5 ตั้ง
สี่ สาม โอ้ยมีประดับพร้อมกับบอกกัน ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆ ขอทีมงาน แอ๊ดเทวดา จงโชคดี
3 2 1 ไป
ไปลูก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 ไปไปลูกไปไปไป
ตึงตึงแล้ว ฮะ
ไปบอลอดครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดาครับ
ติดไว้ได้รุ่นนะครับ
ไปได้ลุ้นนะครับ
ติดไว้ได้รุ่น ของใหญ่ของใหญ่
ถ้าเหมือนสิเบิดบางอย่างก็ เทียนมาหอดปีเลยว่าตรงมาจากป่าเลยว่าพี่
เขาดันอยู่นะครับพี่น้องครับคนยังไม่หมดครับ
อ่อนแอ คุณนรินทร์เชิญเลยครับคุณนรินทร์ ทำเวลาเลยนะครับ
กลับไปย่างกลับปะ แต่ฟังแต่เวลาแม่ก็ยิงคนเนี่ยแต่ดึงๆขี่รถแนวไหนผมถาม
กำลังได้ 70 คะแนน
ว้าว่า เฮ้ยเมป่าเมป่า เดี๋ยวไอ้ควนเบิดวันนิ่งเป็นนิ่ง
ดันโตครับ
โตครับพี่น้องครับน้ำโตไปเมื่อไหร่ครับวันนี้ครับ แอ๊ดเทวดาครับ
แดงแดงมา แม่ก็เมียมี
โอนต้นเลย โอนต้นเลย
สองเท่า ย้ายไป โอเค มา คันนิ่ง
จะขวดกันนะ
เบื่อซุ่มเลย มันบ่ทันเบิดเลย
แต่ได้กูกินน้ำเนาะ
เอา
130
เอา ตามไปเลยเหรอ